ทุกคนวันนี้เราจะพอกหน้าด้วย ใบตำลึง และก็นมสด นี่หน้าของเราหน้าแบบสดๆเลยทุกคนดูไว้นะ เวลาเราพอกแล้วจะเป็นยังไง หน้าสดอาบน้ำยังไม่ได้ทาแป้งไม่ทาเลยมาดูกันนะจ๊ะวิธีการทำเลยค่ะ วางกล้องก่อน วิธีการทำนะจ๊ะแล้วก็เอาใบตำลึงนี่นะ มา ตำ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 ก่อนนะ ปิดเลย ใบตำลึง ละเอียดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอานม โคนมสดใส่ลงไปในใบตำลึงนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เอานมสดนี่นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย เขาบอกว่าพอกหน้า ไม่ให้หน้าหมองคล้ำนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วเรามาพอกหน้ากันด้วยใบตำลึงนะจ๊ะ ก่อนจะพอกหน้า เดี๋ยวนะ ขอ ครอบผมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ๋า พอกหน้ากัน ไอ้ใส่ไม่ได้ นะจ๊ะทุกคน แล้วก็ เอาใบตำลึงนี่นะจ๊ะ ใส่ลงไปในนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เขาบอกว่าแก้ฝ้า แก้กระได้ทาลงไปนะ ค้างไว้ ได้ทั้งคืนเลยนะจ๊ะไม่ต้องล้างออกก็ได้ ทาไป กระฝ้าจะได้ไม่มี เนี่ย เราไม่ได้ทาแป้งอาบน้ำเสร็จหน้าแบบสดๆมากเลยนะทุกคน ทาไปเลย นี่นะ ทาแบบสดๆเลยนะทุกคนนะทิ้งไว้ทั้งคืนล้างออกก็ได้ไม่ต้องล้างออกก็ได้นะ แล้วแต่เราว่าเราจะไว้ทั้งคืนเลยเพราะเป็นนมสดมดคงไม่ขึ้นนะทุกคนนะ เนี่ยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูนะจ๊ะหน้าเราจะเป็นยังไงนี่หน้าสดนะ ไม่มีอะไร เติมแต่นี่เพิ่งแค่วันแรกนี่คือวันแรกนะจ๊ะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะสักอาทิตย์หนึ่งค่อยมาดูหน้าเรานะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะ นี่นะจ๊ะ ใบตำลึงกับนมสด